Plants vs Zombies 2 เกมยามว่างประจำมือถือของใครหลายๆคน และหลังจากที่เราผ่านด่านอียิปต์โบราณมาได้ เราก็จะมาต่อกันที่ด่าน Pirate Sea หรือก็คือด่านทะเลโจรสลัดนั่นเองสำหรับด่านแรกของทะเลโจรสลัดเราจะได้พบกับสนามรูปแบบใหม่ที่เกือบครึ่งของสนามเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นสะพานไม้แทน และเรายังจะได้เจอกับซอมบี้ตัวใหม่ซอมบี้โหนกระสวยที่จะโหนมาตรงเลนที่ไม่มีสะพานนั่นเองแต่ด้วยความที่มาเป็นด่านแรกมันก็ easy สุดๆทำให้พอจบด่านนี้เราก็จะได้ Kernel Pole หรือก็คือน้องข้าวโพดที่ในแชทผมสแปมให้ผมหยิบในทุกด่านที่ผมเล่น วันที่สองณทะเลโจรสลัดซึ่งก็เป็นอีกวันที่สะพานไม้จะเปลี่ยนหน้าตาเล็กน้อยแถมยังได้ต้อนรับซอมบี้อีกตัวแบบติดๆซอมบี้นกนางนวลที่จะลอยมาในเลนที่ไม่มีสะพานด้วยความเร็วปานกลางแต่ถ้ามีน้องข้าวโพดอยู่ก็ไม่ต้องกังวลอะไร รับมือกับวันนี้ได้แบบสบายๆมาต่อกันที่วันที่สามวันนี้เป็นวันที่หน้าตาเหมือนวันที่หนึ่งเป๊ะๆเลยแค่มีซอมบี้มาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยส่วนผมก็แค่เปลี่ยนจากกะหล่ำปลาเป็นน้องข้าวโพดแทนแต่ว่าพอจบตานี้เราก็จะได้ Snapdragon ซึ่งเป็นหนึ่งในพืชที่ดีมากๆเลยแต่ก็สู้กวางต่อยของผมไม่ได้หรอกนะและในด่านต่อมาก็จะเป็นด่านแรกที่เราได้เดบิวต์การใช้ Snapdragon และยังเป็นการเดบิวต์ซอมบี้หัวถังของด่าน Pirate Sea อีกด้วยแต่ถึงอย่างนั้นด้วย combo สุดเทพของ Snapdragon และ Bonk Choy ซอมบี้หัวถังก็ไม่ใช่ปัญหาของเราเพียงเท่านี้เราก็จะได้หีบสมบัติที่จะเป็นการเปิดโหมด Endless แต่ว่ามันก็คงยังไม่ถึงเวลาที่เราจะเล่นมันหรอกนะอย่าวอกแวกและกลับมาเคลียร์โหมด Adventure กันต่อโดยในด่านนี้จะเป็นด่านแรกที่สะพานไม้เหลือแค่สองแถวเท่านั้นและถึงมันจะดูยากขึ้นแต่จริงๆแล้วมันกลับง่ายกว่าเดิมเพราะแทนที่เราจะต้องกันหลายๆเลนในด่านรูปแบบแบบนี้ซอมบี้จะกลูกันเข้ามาแค่สองเลนเท่านั้นส่วนเลนที่ไม่มีสะพานก็จะมีซอมบี้โผล่มาบ้างแต่ก็ไม่เยอะขนาดนั้นทำให้ด่านแบบนี้ไม่ท้าทายสักเท่าไหร่และสำหรับในด่านต่อมาผมคิดว่าผมเล่นอยู่ด่านเดิมเพราะมันหน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยข้อแตกต่างของตานี้กับตาที่แล้วก็คือผมเปลี่ยนจากใช้ทานตะวันปกติมาใช้เป็นทานตะวันสองหัวแทนส่วนพวกซอมบี้ก็ต่างกันแค่ wave สุดท้ายที่จะส่งซอมบี้โหนกระสวยมาแทนซอมบี้นกนางนวลแต่อย่างน้อยพอจบตานี้เราก็จะได้พืชตัวใหม่ Spikeweed หรือก็คือพรมเช็ดเท้าแบบไม่รับแขกนั่นเองเข้าสู่วันที่เจ็ดวันนี้จะเป็นอีกครั้งที่เราจะได้พบกับซอมบี้ตัวใหม่ซอมบี้ลุนถังที่เราสามารถเคาน์เตอร์ได้ด้วยพรมเช็ดเท้าไม่รับแขกแต่ถึงอย่างนั้นพอถังระเบิดก็ยังจะมี imp สองตัวพุ่งออกมาจากถังอีกด้วยเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเตรียมแสงอาทิตย์สำหรับพรมเช็ดเท้าไว้ดีๆและพอจบตานี้เราก็จะได้แผนที่สมบัติที่จะบอกให้เราเอาสมองไปไว้ตรงกากบาทแม่ไม่มีพิรุธเลยจริงๆในด่านต่อมาเราจะต้องเอาชีวิตรอดในดงซอมบี้โดยที่ไม่มีเครื่องตัดหญ้าแม้แต่เครื่องเดียวและแน่นอนว่าด่านแบบนี้ก็จะเป็นด่านสายพานที่จะคอยส่งพืชมาให้เราและในช่วงแรกๆก็ไม่มีอะไรมากมีแค่ใน wave สุดท้ายที่จะมีซอมเบิ้มประจำ map โจรสลัดโผล่มาด้วยแต่ถ้าเราเตรียม plant food ไว้ให้ Snapdragon ดีๆเราก็จะสามารถเคลียร์ซอมเบิ้มสองตัวนี้ได้แบบไม่ยากและเข้าสู่ด่านต่อมาซึ่งด่านนี้เนี่ยก็เป็นอีกด่านที่มีสะพานแค่สองแถวและจะเป็นเพราะเราเพิ่งเจอศึกหนักนิดหน่อยในตาก่อนหน้านี้ตานี้ก็เลยดูเป็นตาที่สบายๆและดูไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่จะมีก็แค่ได้พืชตัวใหม่ Spring Bean หรือก็คือน้องถั่วเด้งที่ผมแทบไม่ได้ใช้เลยมาต่อกันที่วันที่สิบในวันนี้เราจะได้รับการแนะนำให้รู้จักกับซอมบี้ตัวเดิมประเภทใหม่ imp ในปืนใหญ่ซึ่งจะโผล่มาในเลนที่ไม่มีสะพานไม้และจะทำการยิง imp มาในช่องที่ห้าแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่ซอมบี้ที่เคลียร์ยากอะไรแค่จะเคลียร์นานนิดหน่อยเพราะผมวางตัวตีไกลไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ในด่านต่อมาด่านนี้จะเป็นด่านแรกที่เราจะได้ reunion กับซอมบี้ทั้งหมดที่เราเจอในด่านทะเลโจรสลัดซึ่งผมก็ต้องขอยอมรับว่ามันก็ค่อนข้างอบอุ่นดีแถมยังได้ของขวัญวัน reunion เป็นพืชตัวใหม่ Coconut Cannon ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบนะแต่ว่าราคามันแพงไปหน่อยนะสิแล้วก็ได้เวลาต้อนรับพร้อมกับแนะนำวิธีเล่นของ Coconut Cannon โดยมินิเกมสุด signature อย่างการสอยซอมบี้นกนางนวลนั่นเองซึ่งก็เป็นหนึ่งในมินิเกมที่สนุกมากๆและท้าทายดีและที่มันยากเนี่ยไม่ใช่เพราะว่ามันยากที่จะเอาชนะนะแต่มันยากตรงที่เราจะจัดการซอมบี้นกนางนวลให้ combo เยอะที่สุดได้เท่าไหร่และแน่นอนด้วยความที่ผมค่อนข้างสมองไหลได้ combo ห้าตัวผมก็ภูมิใจม มากๆแล้วล่ะและพอจบตานี้พลั่วของเราก็จะดีขึ้นอีกขั้นหนึ่งเพราะหลังจากนี้เวลาขุดพืชเราก็จะได้แสงอาทิตย์กลับมานิดหน่อยต่อกันที่วันที่ สิบสาม วันนี้เรามีภารกิจที่จะต้องผลิตแสงอาทิตย์ให้ครบ สองพัน ดวงแต่วันนี้ซอมบี้ก็ไม่ค่อยถาโถมเรามาสักเท่าไหร่เพราะวันนี้จะเป็นวันที่เราได้พบกับซอมบี้พิเศษตัวสุดท้ายของ map นี้ซอมบี้กัปตันเรือซึ่งความสามารถก็คือสามารถปล่อยนกมาจิกและหิ้วพืชของเราได้แต่ว่าถ้าเรามี damage มากพอก็ไม่ต้องกังวลอะไรผ่านด่านนี้ได้แบบฉลุยและสำหรับด่านต่อมาด่านวางแผนและป้องกันในด่านนี้ผมวางแผนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่าในช่องที่สองเนี่ยผมไม่ควรวางเป็น Snapdragon เหตุผลก็คือระยะพ่นไฟของมันเนี่ยไม่ถึงตรงที่บ้องชอยผมอยู่ด้วยซ้ำผมควรจะวางเป็นพืชตีไกลตัวอื่นอย่างเช่นน้องข้าวโพดเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดแต่ถึงอย่างนั้นในท้ายที่สุดผมก็ผ่านด่านนี้มาได้พร้อมรับพืชตัวใหม่ Tree Peter ซึ่งก็เป็นพืชอีกหนึ่งตัวที่ผมได้ใช้อยู่แค่ไม่กี่ตาเท่านั้นในด่านต่อมาด่านนี้จะวาง Tree Peter ไว้ให้เราตั้งแต่เริ่มแถมในด่านนี้ยังเป็นด่านที่ห้ามไม่ให้ซอมบี้เหยียบดอกไม้ของเราอีกด้วยแต่ด้วยความที่ด่านนี้แถม Tree Peter มาให้เราตั้งแต่เริ่มมันก็เลยทำให้ผมสามารถเซตสนามได้แบบสบายๆและไม่มีซอมบี้ตัวไหนเข้าใกล้ดอกไม้ของเราได้แม้แต่ตัวเดียวเข้าสู่วันที่ สิบหกณทะเลโจรสลัดกับด่านปกป้องพืชนั่นเองซึ่งอย่างแรกที่ผมทำเนี่ยก็คือการเอาวอลนัทมากันไว้ก่อนเลยแล้วก็ค่อยๆเติมตัวทำ damage อื่นๆมากันแต่มันก็มีจุดหนึ่งที่หวาดเสียวเกินไปหน่อยเพราะว่าซอมบี้ลุนถังกำลังจะลุนมาถึง Spring Bean แล้วแต่ก็โชคดีที่ผมป้อน Plant Food ให้ Snapdragon แบบทันเวลาพอดีและขอบอกเลยว่าถ้าไม่มี Snapdragon ตานี้ก็คงร่วงไปแล้วในด่านต่อมาเรามีภารกิจที่จะต้องจัดการซอมบี้ ยี่สิบ ตัวภายใน สามสิบ วินาทีซึ่งก็ไม่ใช่ภารกิจที่ยากอะไรสักเท่าไหร่แบบว่าแค่นั่งสมองไหลปลูกพืชไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จัดการครบ ยี่สิบ ตัวเองนั่นแหละเพราะฉะนั้นด่านนี้ก็เลยเป็นด่านชิวๆแต่สำหรับในด่านต่อมาด่านนี้ทำการเลือกพืชมาให้เราแบบครบเซตแถมไม่หยิบทานตะวันมาให้เราซะด้วยแต่ก็ยังดีที่มีแถมแสงอาทิตย์มาให้ตอนเริ่มเกมมันก็เลยยังทำให้ต้นเกมเราสามารถไปได้นิดหน่อยส่วนช่วงกลางเกมก็อย่าลืมจ้องแสงอาทิตย์ดีๆเราจะได้มีไว้สำหรับการปลูกพืชเพิ่มแต่ด้วยพลังของ Repeater และ Plant Food ก็สามารถทำให้เราผ่านด่านนี้มาได้และขอต้อนรับสมาชิกใหม่ Spike Rock หรือก็คือพรมเช็ดเท้าไม่รับแขกแบบอัปเกรดนั่นเองเข้าสู่วันที่ สิบเก้า พร้อมกับภารกิจ สอง อย่างผลิตแสงอาทิตย์ให้ได้ตามโควต้าและอย่าให้ซอมบี้มาเหยียบดอกไม้ของเราได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังในวันนี้ก็คืออย่าให้เกมจบเร็วเกินไปไม่อย่างนั้นแล้วก็เราจะผลิตแสงอาทิตย์ได้ไม่ทันแต่ถ้าถ่วงเวลาได้พอเหมาะแล้วก็แสงอาทิตย์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดวงก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เหลือก็แค่ดูแลดอกไม้ให้ดีก็พอและเช่นเดียวกับด่านเมื่อกี้ด่านนี้ก็ให้เราผลิตแสงอาทิตย์อีกครั้งแต่ว่ามันกลับให้ผลิตแสงอาทิตย์แค่ หนึ่งพัน ดวงเท่านั้นแถมไม่ต้องป้องกันดอกไม้หรืออะไรเลยซึ่งก็หมายความว่าด่านนี้เนี่ยง่ายกว่าด่านก่อนหน้านี้ซะอีกคือมันเป็นเหตุผลหลักๆเลยนะที่ผมไม่ค่อยชอบ Plants vs Zombies ภาคสองเนี่ยผมรู้สึกว่าภาคนี้มันจัดเรียงเลเวลแบบแปลกๆอะมากันที่ด่านต่อมาด่านนี้ก็ยังเป็นอีกด่านที่จะให้เราเก็บแสงอาทิตย์ให้ครบโควต้าแถมยังมาพร้อมกับอีกภารกิจที่เราจะต้องจัดการซอมบี้ห้าตัวภายในห้าวินาทีเพราะฉะนั้นด่านนี้ก็เหมือนเดิมอย่าทำการเคลียร์ซอมบี้เร็วจนเกินไปและปลูกทานตะวันให้เยอะเข้าไว้ส่วนภารกิจเสริมที่ให้ฆ่าซอมบี้ห้าตัวอันนี้ตอนหลังเผลอๆเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละและพอเคลียร์ซอมบี้ในด่านนี้จนหมดเราก็จะได้สล็อตเพิ่มมาอีกหนึ่งอันเทียบกับทุกอย่างที่ได้มาใน map นี้อันนี้ดีสุดแล้วล่ะกลับมากับด่านวางแผนและป้องกันสำหรับในแถวแรกผมเลือกที่จะวางเป็น Coconut Cannon และบูมเมอแรงส่วนแถวที่สองก็วางเป็น Snapdragon และแถวที่สามก็ยังเป็น Snapdragon แต่ว่าจะวางกวางต่อยไปตรงขอบแทนและแถวหน้าสุดก็วางเป็นกวางต่อยพร้อมกับวอลนัทอยู่ข้างๆซึ่งถึงในตานี้ Snapdragon ในแถวที่สองจะไม่ค่อยได้ทำอะไรสักเท่าไหร่จริงๆแล้วหน้าที่ของมันเนี่ยก็เป็นเพียงแค่แผนสำรองเท่านั้นแถมในตานี้ซอมบี้ที่เจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก Imp ซึ่งก็หมายความว่าเป็นซอมบี้ที่เคลียร์ได้ง่ายมากๆแค่เจ้าพวกนี้เนี่ยมันจะมากันเยอะเฉยๆวันที่ ยี่สิบสามณทะเลโจรสลัดวันนี้เรามีสองภารกิจด้วยกันหนึ่งก็คืออย่าให้ซอมบี้เหยียบดอกไม้ของเราได้และสองก็คือจัดการซอมบี้แปดตัวภายในสิบวินาทีอย่างที่หนึ่งก็แค่วางตัว damage ไว้แถวๆดอกไม้ ส่วนอย่างที่ สอง ก็แค่รอให้ถึง wave สุดท้ายแล้วก็ป้อน plant food ให้กับ Snapdragon ได้เลยภารกิจพวกนี้บางครั้งมันก็ง่ายแบบงงๆด่านท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก่อนจะไปเจอกับซอมบอสเราต้องมาเจอกับภารกิจการปกป้องพืชซึ่งพืชที่เราต้องปกป้องก็คือ spring bean อีกแล้วแต่ว่าครั้งนี้จุดที่เราต้องปกป้องเนี่ยกลับไปอยู่ในจุดที่ไม่มีสะพานไม้ซะงั้นก็หมายความว่าเลนพวกนี้เนี่ยซอมบี้มันไม่ได้มาเยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นแค่วางแผนดีๆด่านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งด่านที่ผ่านได้แบบ easy สุดๆและพอจบด่านนี้เราก็จะได้เจอกับพืชตัวใหม่ Cherry Bomb หรือก็คือพืชที่โกงมากๆจนบางครั้งผมคิดว่ามันไม่ค่อย balance สักเท่าไหร่เข้าสู่วันที่ ยี่สิบห้า หรือก็คือด่านสุดท้ายของทะเลโจรสลัดโดยในด่านนี้เราก็จะได้เจอกับซอมบอสอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้เขาก็มาพร้อมกับหุ่นยนต์ที่หน้าตาเปลี่ยนไปคงเพื่อให้เข้ากับธีมโจรสลัดละมั้งและแน่นอนว่าในด่านซอมบอสก็จะเป็นด่านสายพันธุ์พืชมันก็เลยทำให้ผมค่อนข้างเสียดายนิดหน่อยที่ในโหมด Adventure ไม่มีให้ผลิตแสงอาทิตย์เอาเองไม่อย่างนั้นมันคงสนุกน่าดูเลยแหละนอกจากนั้นด่านนี้ยังให้ Cherry Bomb กับเรามาอีกด้วยซึ่งขอบอกเลยว่ามันเป็นพืชที่โกงมากๆนอกจากจะใช้เคลียร์ซอมบี้ได้แล้วยังทำ damage กับบอสเป็นข้ออีกด้วยทีนี้ก็ได้เวลาป้อน plant food และทำ damage จนเลือดหายไปหนึ่งขีดป้อน plant food ไว้ตรงนี้เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ใช้ Cherry Bomb เพื่อเคลียร์ซอมบี้และทำ damage กับบอสเพิ่มอีกหลังจากนั้นเวลา Coconut Cannon มีกระสุนก็อย่าลืมยิงใส่ซอมบอสแบบจังๆเพื่อทำ damage แบบเป็นข้อและเพียงเท่านี้ซอมบอสก็จะเหลือเลือดอีกเพียงแค่ขีดเดียวเท่านั้นนั่นทำให้หลังจากนั้นซอมบอสทำการเรียกซอมเบิ้มมาผมก็เลยเลือกที่จะจ่าย Cherry Bomb ไปแต่หารู้ไหมว่าซอมบอสจะทำการจัดการกับซอมเบิ้มให้เองเลยก็ต้องขอขอบคุณซอมบอสไว้ในณที่นี้ด้วยหลังจากนั้นซอมบอสก็คงช็อกว่าตัวเองทำอะไรลงไปก็เลยเอาแต่ยืนมึนแล้วยิงแต่ Imp อย่างเดียวทำให้ปืนใหญ่ของเราสามารถยิงซอมบอสได้หลายลูกเลยและซอมบอสก็กลับมาพยายามอีกครั้งโดยการเสก Buckethead และซอมบี้มากหน้าหลายตามมาแบบเป็นดงแต่มาเรียกตอนนี้ก็คงสายเกินไปเพราะพอกระโดดกลับมาที่เลนกลางเราก็สามารถใช้ Coconut Cannon ในการปิด job ได้เลยนั่นก็หมายความว่าเราผ่านด่าน Pirate Sea หรือทะเลโจรสลัดเป็นที่เรียบร้อยเก็บกุญแจสำหรับปลดล็อกโลกใบต่อไปส่วนซอมบอสก็หนีไปได้อีกครั้งเพราะฉะนั้นก็ได้เวลาเตรียมตัวลุยด่านต่อไป Wild West หรือด่านตะวันตกอันป่าเถื่อนนั่นเอง